สบายดีทุกคนทิพย์สิมา อ่าเฮ็ดทรงผมแบบเขาเอ่ยว่าหยังทุกคนแบบเขามัดขึ้นรวบเบิดแหละ มันเป็นจุกนะ แต่ถ้าทรงผมที่เฮ็ดก็จะเบิ่งธรรมดาแต่ถ้าทิพย์เชื่อว่า ทุกคนเฮ็ดนี่มันต้องแบบปังแน่นอนเพราะว่ามันแบบผมทิพย์มันยังสั้นอยู่มันก็เลยเฮ็ดบ่คือปานใดแต่ว่าอากาศช่วงนี้มันร้อนนะ แบบเราก็เลยจะมัดรวบขึ้นเบิด นี่ก็มาแต่มาโรงเรียนแบบบ่ได้ลงคลิปโดนโดนแฮงอะลีแบบโดนโดนโดนแหละ ย้านทุกคนลืมกันแล้วบ่จักเดี๋ยวนี้ ก็อย่าลืมติดตามด้วยใครที่เข้ามาใหม่ แล้วก็กดไลค์คลิปนี้แหน่เด้อ ตอนนี้ก็จะสางผมให้มันแบบมันม่อนหั้นนะ ใส่ตัวนี้เลยทุกคนให้ให้ผมหมอนผมหอมแบบล้างสระหัวเลยหั้นนะนี่ ก้อนน้อยๆดอก ทุกคนอาจจะเคยเห็นมีหลายสี แต่ที่ใส่สีนี้ เพราะว่ามันแบบรู้สึกว่ามันหอมกว่าสีอื่นหั้นนะ ส่วนเรื่องยาสระหัวก็ที่ใส่ซันซิลบ่ถูกเนาะ ตอนแต่กี้ก็ซันซิลนะรู้สึกว่าผมยาวเร็วคือคนสาแหละใส่แล้วแบบว่าผมหล่นผมแบบมันแบบรู้สึกว่าแล้วก็บ่ฮู้มันแห้งเสียนะฟูๆนี่หลังจากเราสางแล้วแล้วก็เราจะก้มลงหรือว่าทุกคนยังมัดคิ้วนี้ก็ได้แต่ที่ขอก้มลงนะเพราะว่ามันบ่ซินปานใดนะก้มแบบนี้ เดี๋ยวแป๊บให้เบิ่ง นี่ วีธรรมดาแหละ แต่บ่ได้ยากนะทุกคน แบบนี้ เนาะเธอแดมเสร็จแล้ว กะที่ก็บ่ได้บอกวิธีเฮ็ดซะเนาะคือว่าทิปล้มแบบบีบหยุดเวลา นี่เนาะได้แล้วเท่าใด
ขามึงหั้นนะคือยังบาดอยู่บ่
ได้แล้ว เราก็จะเอาย้อยมาลงมาเนาะแนมบ่เห็นหน้าที่บ่ได้เพราะมันเหลื่อมแสง ดำกว่าเก่าหั้นนะ อันนี้ก็คือกล้องสด แบบสดๆ โอเค โอเค แล้วตอนนี้ก็จบลงไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมติดตาม